สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเว็บ Gadzbox นะคะ วันนี้นายก็จะมารีวิวแอปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ใช้มือถือ 2 เครื่องแล้วก็เป็นคนละระบบด้วย อย่างแนทเนี่ยใช้ตัว iPhone SE นะคะ แล้วก็ตัว Note 3 ซึ่งมันเป็นคนละระบบ แต่ก็มันมีปัญหาเกิดขึ้นในบางครั้ง เช่นแนทชอบใช้แอปบันทึกค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ บางครั้งแนทถือ SE อยู่เนี่ยแนทก็บันทึก SE แต่บางครั้ง แนทเอา SE วางไว้บนโต๊ะอาจจะพกแค่ Note 3 การบันทึกเนี่ยมันก็ไม่ต่อเนื่องใช่ไหม ดังนั้นวันนี้แนทจะมาแนะนำแอปที่สามารถใช้ งานลักษณะนี้ต่อเนื่องกันก็คือ sync เข้ากันได้ทั้ง 2 ระบบเนาะ เริ่มจากแอปแรกนะคะ ก็เป็นแอปบันทึกค่าใช้จ่ายนะคะ ชื่อว่า Spendee นะ สะกดนะคะ Spendee นะคะ แอปนี้ก็คือสามารถโหลดได้เลยทาง App Store แล้วก็ Play Store งั้นมาดูกัน รายการล่าสุดเนี่ยก็คือซื้อเสื้อใช่ไหม สมมุติแอดไปนะคะสมมติเป็นค่าอาหาร 40 บาท โดยเราสามารถบันทึกแอปเนี้ย memo ได้ข้อความเพิ่มเติมเนาะว่าเราอาจจะแบบทานก๋วยเตี๋ยวก็พิมพ์ไปก๋วยเตี๋ยว สามารถบันทึกย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆลักษณะเช็คอินบอกว่าเนี่ยเราไปทานอาหารที่ไหน บอกตำแหน่งแผนที่ไว้ เผื่อบางครั้งเรานึกไม่ออกกินไปกินที่ไหนอะไรประมาณนี้ ส่วนนี้เราก็สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย โอเค เสร็จกดบันทึก สมมุติถ้าเรายังไม่ได้เปิดแอปเปิดขึ้นมาปกติมันจะ sync ให้อัตโนมัติ แต่เราเปิดแอปอยู่บางครั้งมันไม่ sync เราก็สามารถกด refresh ได้นะคะ โดยการดึงลงเห็นไหมคะมาแล้ว แนทขอเพิ่มเติมเล่าถึงแอปนี้หน่อย เพราะว่าแนทค่อนข้างชอบแอปนี้ เพราะว่าแอปนี้หนึ่งเลยมันฟรีเนาะ แล้วก็ตัวการใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ summary เนี่ยแบบดีมากเลย แนทให้ดูก่อนว่าเราสามารถ วิวได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นรายวีรายสัปดาห์นะคะ รายเดือน แล้วก็ รายปีนะ แต่นี้นะจะเซตเป็นรายเดือนไว้ ส่วน summary มันเนี่ยสรุปเนี่ยมันดีมากเลย ก็มีกราฟให้ดูนะคะ แล้วก็สรุปว่ารายรับรายจ่าย แล้วก็มีเนี่ยค่ะที่แนทบอกว่ามันสามารถเช็คอินได้ ดังนั้นมันหมายความว่า เรา เนี่ยค่ะ พอเช็คอินแล้วมันก็จะให้ดูว่าลักษณะการใช้เงินเนี่ยเราเสียอะไรไปกับที่ไหนบ้าง บ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถ manage ค่าใช้จ่ายเราได้ดีขึ้น รวมถึงเราสามารถเข้าไปดู detail ต่างๆได้เนี่ยค่ะ ก็จะทำเป็นกราฟวงกลมดูง่ายเนาะว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยเราจ่ายไปกับอะไรนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะบอกว่า average ที่เรา ใช้เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ เงินที่เราใช้ไปมากที่สุดเนี่ยมันอยู่ในวันไหนเนี่ยอย่างเงี้ยแนทจะมีค่าใช้จ่ายเยอะที่สุดอยู่ที่วันจันทร์ อ่ะ แล้วเราสามารถดู detail เข้าไปได้อีกเช่นอาหาร อยากดูหัวข้อนี้ food มันก็จะเข้ามาใน detail อีกว่า average เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ ยอดสูงสุดเนี่ยมื้อหนึ่งที่เสียไปเท่าไหร่นะคะ มีทั้งหมดกี่รายการ แล้วก็เรามักเสียเงินไปกับค่าอาหารเนี่ยบ่อยที่สุดในวันเสาร์ นะคะ แล้วก็นี่ที่แนทบอกว่ามันมีเช็คอินก็จะบอกว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ที่เราเสียไปเนี่ยจะอยู่โซนไหนเนาะ ก็แอปนี้แนทค่อนข้างแนะนำนะคะ เพราะว่านอกจากฟรีแล้วก็ดีด้วย <laughs> ถัดมาแอปที่ 2 เป็นแอป บันทึกสำหรับโน้ต อันนี้ชื่อว่า Keep นะคะ เป็นของ Google ก็สามารถโหลดได้ 2 ที่เหมือนกัน งั้นมาดูกัน สมมุติ Net Add เพิ่มไป รายการค่าใช้จ่าย ซึ่งแอปนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นแบบ list to do ได้ โดยกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ขึ้น อย่างนี้นะคะ ได้แล้ว รายการที่ 1 รายการที่ 2ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะซิงค์ไปอีกอันหนึ่งไหม ก็ต้องไป refresh มันก่อน มาแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสมมุติว่า เป็นเหมือนทั่วไปอะค่ะ สมมติถ้าเราทำแล้วเราก็สามารถ ติ๊กตรงนี้ มันก็จะ เลื่อนลงไปด้านล่างเนาะสำหรับรายการอะไรที่เราแบบทำไว้แล้ว แล้วก็แอปนี้สามารถแจ้งเตือนเซตเวลาได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของแอปเนี้ยคือมันไม่สามารถใส่ เหมือน password ป้องกันการเข้าได้ เพราะบางอันข้อมูลบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าอยากให้เป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีฟังก์ชันในการใส่ password เพื่อเข้าดูโน้ตนะเนี่ยเป็นข้อเสีย อย่างหนึ่งนะคะ แอปนี้ก็สามารถใช้บนคอมได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่า sync โอเค ได้ในหลายระบบเนาะ PC บางครั้งเราอาจอยากโน้ตใน PC ก็โน้ตใน PC แล้วก็สามารถ sync เข้ามาในมือถือทั้งสองระบบได้ แอปตัวสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือแอปรูปภาพ เป็นของ Google เช่นกันนะคะ มันก็จะ sync รูปที่อยู่ในมือถือเราขึ้นไป แอปนี้ก็ sync รูปได้ไม่จำกัด แต่ว่าจะมีการลดความละเอียดลงนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถ sync ได้ทั้งรูปภาพวิดีโอ รูปภาพเนี่ย sync ไฟล์ RAW ได้ด้วย แล้วก็สามารถ sync รูปไลฟ์ก็คือรูปของตัว iPhone รุ่นใหม่ๆ ที่จะถ่ายไลฟ์ได้คือมีการขยับแบบเนี้ย ก็สามารถ sync ขึ้นได้ แล้วก็ยังเก็บเป็นไลฟ์อยู่ แล้วก็สามารถกดดูมีการขยับเขยื้อนได้ด้วย นะค่ะก็อ่ะมาดู อันนี้ก็เป็นการ sync ที่แอดบอกเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยมันก็จะ sync เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะสามารถ มันจะทำเป็นเหมือนภาพยนตร์ ทำรูปรวมอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ แล้วก็เราสามารถกดค้นหารูปได้นะคะ แล้วก็อันนี้ข้อดีคือมันจะแบ่งเนี่ยเป็นคนไว้ให้ นี่ก็จะเป็นรูปของเราสามารถเลือกแต่บุคคลได้ มันทำให้อัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้องไปเซตอะไร อันนี้ก็แบ่งเป็นสถานที่ที่เราไป สมมุติว่าถ้าเราถ่ายรูปในมือถืออ่ะแล้วเราเปิดตัว ตำแหน่งไว้ มันก็จะสามารถบันทึกไปในรูปภาพ มันก็จะมาแยกให้เราอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็สามารถแบ่งเป็นประเภท ได้ด้วย ไม่ว่าเนี่ยค่ะ จะแบ่งเป็นอาหาร การเซลฟี่ ดอกไม้ ท้องฟ้า เนี่ยแมวภูเขาชายหาด ก็ ตัวGoogle เนี่ย ก็จะแบ่งประเภทของรูปให้เราให้ค้นหา ง่ายด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะมีวิดีโอ เนี่ยที่บอกเนี่ยค่ะ มันจะมีการตัดต่อภาพให้เราเนาะ แต่งภาพเป็นภาพเคลื่อนไหว หรือว่าเอารูปเอาวิดีโอมารวมกันสร้างเป็นภาพยนตร์ ก็อันนี้ก็เป็นแอปอีกแอปหนึ่งที่มันใช้ได้ทั้ง2ระบบ แล้วก็ รูปทุกอย่างก็ sync ไปอยู่ด้วยกัน ตัวแอปนี้นะคะ แอปรูปภาพของ Google เนี่ยก็สามารถลงที่คอมได้ด้วย เราก็สามารถ sync รูปที่อยู่ในคอม สมมติเราถ่ายรูปจาก DSLR มาแนทก็ sync โฟลเดอร์ที่แนทเอาไว้โอนรูปเข้าคอมเนี่ย ขึ้นไปบนคลาวด์ได้เหมือนกันหมดเลย รูปมันก็จะไปอยู่ที่เดียวกันหมดเลย โอเค ก็ 3 แอปเนี่ยค่ะ เป็นแอปที่แนทแนะนำอยากให้เพื่อนๆที่ใช้มือถืออยู่ 2 เครื่อง 2 ระบบ ไปลองใช้กันดู หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ